สนับสนุนโดย น้ำซอสปรุงรสฝาเขียว ตราภูเขาทอง คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทอง แซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีค่ะ รับชมทันข่าวเวลา 8 นาฬิกา กับดิฉัน ดารารัตน์มหาตระกูลรังสีกันสักครู่นะคะ เจ้าหน้าที่เร่งตัดยอดซากตึกสตง.ถล่ม โดยใช้เครื่องมือหนักปฏิบัติภารกิจอย่างต่อเนื่อง นายเอกวรัญญูอมรปาน โฆษกของกรุงเทพมหานคร เปิดเผยความคืบหน้าการช่วยเหลือผู้ประสบภัยเหตุแผ่นดินไหว ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ณ ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์เขตจตุจักร ว่าเป้าหมายภารกิจการค้นหาผู้ประสบเหตุ คือการนำแผ่นปูนและเศษปูนที่อยู่โซน C โซน E ซึ่งอยู่ยอดบนลงมาให้ได้ 5 เมตร โดยเน้นไปที่การค้นหาที่โซน B4 และ C1 พร้อมใช้เครื่องจักรหนักทำงานทุกพื้นที่ พร้อมยืนยันว่าจะไม่ทิ้งความหวังในการค้นหา ส่วนผู้ประสบภัยยอดคงที่ 103 ราย เสียชีวิต 17 ราย รอดชีวิต 9 ราย และยังคงติดค้างอยู่ 77 ราย ในขณะที่การเยียวยาตามระเบียบของกทมนั้น ผู้ประสบภัยสามารถแจ้งความประสงค์ ขอรับความช่วยเหลือได้ที่สำนักงานเขตพื้นที่ทุกแห่งภายใน 30 วัน นับแต่วันเกิดเหตุสำหรับรายการที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานคร ให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นจะมีทั้งค่าวัสดุซ่อมแซมที่อยู่อาศัยประจำค่าที่พักอาศัยชั่วคราวหรือค่าเช่าบ้าน โดยจ่ายเฉพาะอาคารที่กทม ค่าจัดงานศพผู้เสียชีวิต รวมถึงค่าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ ทั้งนี้เป็นไปตามการประเมินของคณะกรรมการระดับเขตพื้นที่ ซึ่งเป็นหน่วยดำเนินการสำรวจและประเมินความเสียหาย โดยรายงานไปยังสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานคร เพื่อขอรับเงินช่วยเหลือมายังกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยต่อไป คณะกรรมการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหาร กองประจำการจังหวัดเชียงรายคณะที่ 3 ได้เข้าร่วมประสานงาน และให้การช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุร่วมกับชุดกู้ชีพ บนถนนหมายเลข 1 บริเวณอำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ระหว่างการเดินทางกลับที่พักหลังเสร็จสิ้นภารกิจ โดยช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บที่ประสบอุบัติเหตุที่ติดอยู่ภายในรถบรรทุกจากนั้นได้ส่งผู้ได้รับบาดเจ็บต่อให้กับทีมกู้ชีพ เพื่อนำส่งโรงพยาบาลแม่สายทำการรักษาต่อไป
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพเส้นต้องเหนียวนุ่ม อร่อยฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพเส้นต้องเหนียวนุ่ม อร่อยฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
กลับมารับชมทันข่าวอีกครั้งเวลา 10 นาฬิกา สวัสดีค่ะ